สวัสดีทุกท่านครับผมจากช่องณวัฒน์อสังหาครับผมอ่าสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านนะครับ โอ้เรียนเชิญเลยวันนี้นำบ้านสวยๆเป็นบ้านไม้นี่ครับเป็นบ้านพักตากอากาศนะเอ่อเจ้าของอยู่ที่กรุงเทพนะครับไม่มีเวลาดูแลครับผมนี่นะ สวยๆแล้วเจ้าของทรัพย์เนี่ยจะเดินทางมาวันที่ห้าที่หกเนี่ยนะครับเพื่อที่จะมาขอเลขที่บ้านแล้วก็มาดึงไฟเข้าบ้านเนี่ยนะครับ ประตูเนี่ยเป็นประตูไม้สักเลยนะอ่าก่อนอื่นผมแจ้งนิดนึงเอ่อผมไม่มีกุญแจนะ อ่าเจ้าของจะเดินทางมาวันที่ห้าที่จะถึงเนี่ยนะครับ เออด้านในเนี่ยจะเป็นห้องโถงแล้วมีห้องนอนหนึ่งห้องแล้วก็มีเอ่อห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำอ่าห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับตรงนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะแล้วก็ลูกกรงเป็นลูกกรงกึ่งนะ นี่ห้องน้ำอยู่นี่นะ เห็นไหม เออเนื้อที่ของที่ดินแปลงนี้นะครับ อ่าผมแจ้งนิดนึงตามโฉนดที่เจ้าของทรัพย์ส่งมาให้ผมเนี่ย มันเนื้อที่หนึ่งงานนะอ่าทีนี้เจ้าของทรัพย์แจ้งว่าต้องหักเป็นทางสาธารณะผมคิดว่า เอ่อที่หักไปสามสิบตารางวาน่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้าตรงนี้เอ้ยด้านด้านท้ายแปลงเนี่ยนะครับเพราะว่าด้านหน้าตรงนี้จะเป็นในส่วนของน้ำสารเนี่ยนะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแม่น้ำนะครับ แม่น้ำสารเนี่ยนะครับ แล้วก็แนวเขตเนี่ยนะครับนี่มีเสาอยู่ตรงนี้นะครับ เนื้อที่ของที่ดินแปลงนี้เจ็ดสิบตารางวาบ้านหนึ่งหลังนะครับแล้วก็ลำไยทั้งหมดสามต้นนะครับส่วนพิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผมการเดินทางเข้าเมืองนะครับเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นเองไม่ไกลครับผม นี่แล้วก็ในส่วนของความสูงนะครับ จากพื้นเนี่ยนะขึ้นมาด้านบนเนี่ยอยู่ที่เมตรสามสิบนะครับ นี่นะอ่าสวยๆ อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศแล้วก็บรรยากาศส่วนตัวใกล้แม่น้ำแล้วก็วิวเขาล้อมรอบเนี่ยโหเรียนเชิญนะส่วนด้านบนจะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับแล้วเจ้าของเนี่ยได้ติดไฟกิ่งรอบบ้านเลยนะ เนี่ยนะครับ โอ้ลมเย็นครับโอ้สุดยอดเลยด้านหลังนี่ก็เป็นวิวภูเขาอีกนะครับ สวยสดงดงามนี่นะครับ ให้ชมในส่วนของบ้าน เจ้าของติดไฟกิ่งรอบบ้านเลย หลังคาด้านบนเป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับ นี่นะส่วน ความสูง จากพื้นเนี่ยนะครับ จากพื้น ถึงฝ้าสองเมตรเจ็ดสิบนะครับ นี่นะด้านหน้าเป็นแม่น้ำแล้วก็มีวิวภูเขา สุดยอดไหมครับเนื้อที่เจ็ดสิบตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับนี่นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบบรรยากาศ วิวเขาแล้วใกล้แม่น้ำเนี่ยโหเรียนเชิญเลยแล้วก็เข้าเมืองเพียงแค่สิบนาทีก็ถึงนะ แล้วก็ถนนหน้าแปลง สามเมตรห้าสิบนะครับตรงนี้เป็นถนนทางสาธารณะนะครับสามเมตรห้าสิบส่วนแนว แนวเขตนี่เลย เนี่ยนะเสาตรงนี้นะครับ แล้วก็ยาวมานี่เลยครับ จนถึงต้นลำไยเนี่ยนะครับ เนี่ยนะถึงต้นลำไย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของบ้าน ส่วน ผมหันหน้ามาที่แม่น้ำเนี่ยเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงมาดูในส่วนของท้ายแปลง ตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านนะ ภายในแปลงก็มีลำไยเนี่ยนะครับเห็นไหม นี่แนวรั้วเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนทางสาธารณะเนี่ยนะครับฝั่งนี้นะ เนี่ยเพื่อนบ้านแนวรั้วยาวไปเลย แล้วก็ดูในส่วนของวิวเขาเลยครับโอ้โหสุดยอดไหมครับด้านหน้าจะเป็นแม่น้ำสารนะ เอ่อถ้าเป็นช่วงหน้าฝนผมคิดว่าน้ำน่าจะเยอะนะครับ ช่วงนี้มันก็เข้าสู่ช่วงฤดูแล้งแล้ว เอ่อเดิมที่ดินแปลงเนี่ยตามที่ผมอ่าได้ชมในส่วนของโฉนดที่เจ้าของทรัพย์อ่าส่งมาเนี่ยโฉนดเนี่ยจริงๆแล้วมันหนึ่งงานนะ อ่าทีนี้อ่าในส่วนของชาวบ้านที่ต้องใช้เส้นทางนี้นะครับสัญจร อาจจะไปหาของป่าเนี่ยนะครับในส่วนของตรงเนี้ย มันก็จะหักเป็นทางสาธารณะเนี่ยอยู่ที่สามสิบตารางวานะ อ่าทีนี้ภายในแปลงที่ดินตรงเนี้ยมันก็จะเหลืออยู่ที่เจ็ดสิบตารางวานะครับ นี่นะ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็น แม่น้ำสารเนี่ยนะครับ ปึ๊บ ตรงเนี้ยน่าจะเป็น เส้นทางที่ชาวบ้านเขาเอาไว้หาของป่าเนี่ยนะ เพราะมันมีทางเดินอยู่นะครับเนี่ย อ่าโอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในชมในส่วนของ ภายในแปลง ลำไยทั้งหมดสามต้นนะครับภายในแปลงเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ ฝั่งนี้บ้าง เจ้าของได้ติดไฟกิ่งไว้แล้วเรียบร้อยลูกกรงเป็นลูกกรงกึ่งนะครับ อ่าด้านบนฝ้าเนี่ยจะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ เอ่อรูปถ่ายด้านในเนี่ยเจ้าของเขามีส่งมาให้ผมนะเดี๋ยวผมก็อาจจะ ส่งเข้าไปในคลิปเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมในส่วนของภายในเนี่ยนะครับ นี่ แนวเขตอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ หน้าแปลงอยู่นู่นเลยครับ อ่าถ้าท่านผู้ชมมองว่า เนื้อที่เจ็ดสิบตารางวา มันน้อยเกินไป อ่ะก็ แปลงข้างเคียงก็ขายนะครับเนี่ย ตรงนี้เนื้อที่เนี่ยสองร้อยตารางวา ตรงนี้นะซึ่งติดกับบ้านเราเนี่ยนะครับ แนวเขตอยู่นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือของผมตรงนี้นะครับเนื้อที่สองร้อยตารางวา สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองว่า เจ็ดสิบตารางวามันเล็กไปก็ซื้อตรงนี้เพิ่มก็ได้ครับ ตรงนี้เนื้อที่สองร้อยตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่หนึ่งล้านสองแสนนะครับแล้วก็หน้าแปลง ยาวไปเลยครับไปชนในส่วนของ เอ่อ รั้วเพื่อนบ้านเนี่ย ความกว้างอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับ นี่จะมีแนวหมุดอยู่ครับ ถนนตรงนี้ความกว้างอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบนะครับ ก็จากถนนเอ้ยไม่โทษทีจากเอ่อคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีตวิ่งเข้ามาเนี่ยเพียงแค่สามสิบเมตรเอง ตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็แนวหมุดอยู่นี่ครับ นี่แนวหมุดอยู่นี่ แล้วก็ตรงขึ้นไปเลย เนี่ยเนื้อที่ตรงนี้ครับ สองร้อยตารางวา เจ้าของทรัพย์เปิดราคาไปที่หนึ่งล้านสองแสนนะอ่าสำหรับท่านผู้ชม อ่าที่คิดว่าเนื้อที่ อ่าในส่วนของบ้านเจ็ดสิบตารางวาเนี่ยมันเล็กไป เราก็ซื้อตรงนี้เพิ่มก็ได้ครับ มันก็จะทำให้เอ่อพื้นที่ในส่วนของบ้านเราเนี่ยเยอะขึ้น ผมว่าถ้าได้ที่ตรงนี้อีกสองร้อยตารางวานะ ผมถือว่าเหมาะเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่ อ่าโอเคครับผมอ่าสำหรับท่านผู้ชม ที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศเนี่ยโหเรียนเชิญเลย เนี่ยนะผมให้ชมบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ พิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผม เนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้ลมพัดเย็นมากๆเลย ด้านหน้าเป็นแม่น้ำสารนะครับนี่นะ แล้วก็ เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับผมอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมฝั่งนี้ก็เป็นวิวภูเขานะครับนี่นะ แล้วก็ส่วนด้านหลัง ตรงนี้ก็วิวภูเขานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีวิวภูเขานะครับด้านนี้นะ เนี่ยครับก็จะมีวิวภูเขา นี่ ส่วนการเดินทางเข้าเมืองลำพูนเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่สิบนาทีเองนะครับไม่ไกลนะอ่าโอเคครับเดี๋ยวให้ชมบ้านอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผม นี่ชมบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม